นี่ที่อยู่ในมือผมนี่คือเมาส์ gaming กับคีย์บอร์ด gaming ของ Philips นะครับ มันมีหมด 8 ปุ่ม ตัว product เนี่ย มันจะมีไฟบริเวณนี้นะฮะตัวคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับของ Philips นะครับ ก็จะมีไฟแล้วก็ไม่ใช่ RGB จ๋า สวัสดีครับ ผมช่างเคนจากเพจ KenComputer จัดสเปคคอมประกอบคอมเล่นเกมสตรีมสุดคุ้มนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมี product ของทางสึนามิอีกแล้วนะครับผม ที่อยู่ในมือผมนี่คือเมาส์ gaming กับคีย์บอร์ด gaming ของ Philips นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมาส์คีย์บอร์ดชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สีสวยไหมแป้นดีไหม ราคาโอเคเปล่า ดูกันเลยครับผม นี่คือคีย์บอร์ดที่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ เมาส์ราคา 259 บาทนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดราคา 790 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเราซื้อ 2 ชิ้นนี้พร้อมกันนะครับ มันจะถูกลงไปอีกนะ มันจะ combo ไปอีกนะฮะ จะอยู่ที่ 1,049 บาทนะครับผม นี่นะฮะ คู่มือ แล้วก็ตัวเมาส์นะครับผม ตัวเมาส์นะครับ นี่เลยฮะ เนี่ยตัวเมาส์อย่างนี้นะ เป็น USB ครับ นี่นะฮะ ตัวเมาส์มีไฟ สายก็เป็นเกรดทั่วไปที่ผมเคยเจอแหละครับทำ USB ก็โอเค ปกติแน่นหนาแข็งแรงดี มีโลโก้ปั๊บตรงนี้เขา Philips นะฮะ แต่ที่ผมชอบเลย ผมชอบ texture มากเลย texture มันจะแบบว่า ด้านๆอ่ะสังเกตได้เลยว่าเห็นไหมมันจะด้านๆตรงช่วงบริเวณนี้จะมีโลโก้ของ Philips อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาเสียบไฟดูว่าเสียบไฟแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเค เสียบไปปุ๊บ นะฮะ ดูซิ เสียบแล้วเป็นยังไงนะฮะ ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับผม ไฟไม่ติดนะครับ ตรงส่วนของตัวเมาส์นะครับผมบริเวณของตัวเมาส์เนี่ย มันจะมีปุ่มทั้งหมดด้วยกัน 8 ปุ่มนะฮะ ถ้าเรามาดูดีๆอ่ะเดี๋ยวผมชี้ดูนะครับ อ่านปุ่มแรกนะฮะ นี่นะบวกนะฮะ บวก อันนี้ลบนะครับ1นะ ปุ่มที่1ปุ่มที่2นะฮะ ข้างๆมี2ปุ่มครับ ปุ่มที่3ปุ่มที่4นะฮะ แล้วก็ปุ่มที่5ปุ่มที่6นะครับ ปุ่มที่ นี่ฮะ นี่ครับ ปุ่มที่5คือคลิกซ้ายคลิกขวาใช่ไหม อันนี้ข้างหลังครับ ปุ่มที่7ปุ่มที่8นะครับผม ตรงส่วนไอ้ปุ่มที่7ปุ่มที่8เนี่ย มันเขียนว่า return to main screen นะฮะ อันนี้ถ้าเรามองโดยภาพรวมพอจะเข้าใจได้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นปุ่มกลับไปหน้าโฮมอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วส่วนด้านขวาเป็น แสดงไฟครับของเมาส์นะเป็นรูปเมาส์มีไฟนะครับผม ซึ่งอันนี้ ตรงบริเวณนี้นะฮะก็จะมีไฟนะฮะที่เป็นขาวๆจะมีไฟขึ้นมานะตรงบริเวณของตัวเมาส์เนี่ย มันก็จะมีไฟอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับผมอย่างนี้เลยนะไฟของเมาส์นะครับ เป็น rainbow นะเป็น rainbow นะครับผม สามารถปรับลบ DPI ได้นะครับผมปรับสีไฟได้ด้วยไหม ปรับสีไฟได้ด้วยไหมฮะ นี่ฮะ ครับวัสดุก็โอเคจบเรื่องเมาส์แล้วเนาะ ต่อไปเรามาดูคีย์บอร์ดกันดีกว่าครับผม คีย์บอร์ดนะผมพอเปิดมาแล้วนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมฮะเปิดมาเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็จะเจอกับนี่เลยหนึ่งอันนะฮะอันนี้ก่อนเลยนะฮะ นี่คือที่วางเท้าแขนนะครับผมคู่มือนะครับ แล้วก็ เป็นตัวดึง cap นะครับผมดูดึง cap หนึ่งอันนะแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับผม นี่นะฮะ feeling การกดก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับตามเสียงตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับโลโก้ Philips เนาะคีย์บอร์ดนะครับผมมันก็จะมีเป็น texture ครับผมตามนี้ครับเห็นไหมจะมีปุ่มหมุน volume ด้านบนนะครับแล้วก็ นี่ฮะคีย์ก็จะเป็นคีย์ภาษาไทยนะครับตรงนี้นะฮะคีย์ไทยอังกฤษนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็น นี่ครับตัวนี้ สามารถวางเป็นขาตั้งนะครับ ซ้ายและขวานะครับมันก็จะมีปุ่ม G1 G2 G3 แล้วตัวนี้ที่หมุนได้นะฮะเดี๋ยวมาดูตรงปุ่ม G หน่อยนี่ฮะ นี่คือบริเวณปุ่ม G ที่ผมพูดก็คือ G1 G2 G3 แล้วก็หมุนตรงนี้ได้นะครับผมสามารถหมุนเพิ่ม volume ได้นะพอมีไฟเป็นไงเนาะโอเคครับเดี๋ยวแกะกันเลยมา โอเคนะครับผมก็นี่นะครับพอเราเสียบใช้งานมันจะเป็นสั่งนี้นะครับผมอย่างนี้นะฮะไฟนะฮะนี่ครับแสงของมันนะครับประมาณนี้นะครับ G1 G2 G3 นะครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่ม volume ลด volume นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับผมถามผมว่าสีสวยไหมก็โอเคนะครับ แล้วก็ เวลาพิมพ์นะครับจะมีเสียงประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูลองพิมพ์ก่อนนะครับสักครู่ นี่ฮะนี่คือเสียงของต้นพิมพ์นะฮะ นี่ครับประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึง cap ออกมาให้ดูครับว่า cap เป็นสีอะไรนะ อันนี้เป็นสีฟ้านะสวิตช์นะครับ เห็นครับว่าเป็นสีฟ้านะครับตัวนี้ นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราใส่ cap ก่อนนะครับโอเค นี่ครับ ตรงนี้นะครับผมคือ แผ่นรองเท้าแขนนะผมที่เท้าแขนนะ เวลาเราพิมพ์ดีต้องเมื่อต้องอุ้งมือใช่ไหมวางอุ้งมือครับผม ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับผมสามารถใส่เข้าไว้เลย นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับผมเราสามารถเอาตัวนี้แปะเข้าไว้เลย นี่ฮะเห็นไหมฮะ ฮะ ดูดนะครับผมดูดได้เลยครับวางแล้วดูดเลยนะ นี่ฮะ ครับผมเวลาเราวางกับพื้นปั๊บมันก็จะดูดหากันเลย โอเคนะครับผมประมาณนี้นะ นี่ฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็ <coughs> จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับของ Philips นะครับก็จะมีไฟแล้วก็ไม่ใช่ RGB จ๋าพูดง่ายเป็น rainbow เฉยๆครับไม่ใช่ RGB นะครับเป็น rainbow แล้วก็ผมชอบตรงนี้มากเลยปรับเพิ่มเสียงทางนี้ถือว่าเจ๋งมากนะผมชอบนะครับ แล้วก็วัสดุก็แข็งแรงปุ่มกดก็เสียงดีนะ ตอบสนองมือได้ดีนะครับผมกดก็ โอเครู้เรื่องพอสมควรนะครับเรามาสรุปกันนะครับว่าเมาส์ตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะความรู้สึกของผมนะ มันก็เป็นเมาส์ที่คุ้มค่า1ตัวแหละครับผมในราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาทนะครับถามว่าโอเคไหมผมว่าเนื้องานวัสดุผมว่าโอเคกับหลายๆแบรนด์ในตลาดนะครับผมราคาก็ถูกด้วยนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อในราคาที่เขาขายนะครับผมนะครับ2ตัวนี้ถ้าซื้อพร้อมกันจะอยู่ที่ราคา 1,000 นิดๆนะครับ 1,049 บาทประมาณนี้ครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ Lazada Shopee JD Central แล้วก็ เว็บไซต์ของ Tsunami นะครับผมสามารถสั่งได้เลยหรือจะสั่งกับทางร้านผมก็ได้นะครับผม ขอฝากที่เพจนะครับเพจ KenComputer จัดสเปคคอมประกอบคอมเล่นเกมสตรีมสุดคุ้มนะครับหรือสามารถติดตามผมได้ที่ Channel Ken Bluesman นะครับผม ยังไงก็วันนี้ขอจบการรีวิว คีย์บอร์ดและเมาส์ Philips นี่เองนะครับและไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ